สบายดีทุกคน อ่าตอนนี้บ่าวสุขีมาอยู่ที่หมู่บ้านกาชนเผ่า อ่า ละเทิงหรือว่าชนเผ่าบลูทุกคน ตามติดวิถีชีวิตชาวบ้านทุกคน กาฝนตกแห้งติดต่อกันประมาณ สิบปลายมือเลยทุกคนเลย มื้อนี้บ่าวทองสีสิข้ามสายเซบางเฮงไปเอามาสลีกับชาวบ้านเขาทุกคน ไปเบิ่งนำกันทุกคน โอ้น้ำแบบขึ้นนี่เนาะ ไปได้บ่นี่
ได้
อ๋อต้องเบิ่งทุกคนนี่ท่านผู้ชม บอกเลยเสียงเฮงนี่ อ๋อฝนแห้งทุกคนเอ้ย พายุเฮาตลอดเขตนี้นะ ติดต่อกัน นี่ชาวบ้านเพิ่นห้ามทุกคนเลย เอาท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองสี ย่างมาฮอดให้ทุกคน เพราะว่าเฮาสีห้ามเซมังเฮงมาได้ก็พอแห้งทุกคน สาบานว่าไปพื้นที่ของเรา กาบ่าวทองสีมามื้อนี้กาไปเอามาสลีนำเขาทุกคนเลย อ๋อภูผาทุกคนเลย อืม โอ้ย นี่ โอ้โหทุกคนนี่ มาสลีชาวบ้านมันปลูกไว้ทุกคนนี่ นี่ นี่ทุกคนเลย กับพอได้แก้ไขหมักสลีอะ นี่ทุกคนนี่อันนี้คือ เถงหรือว่าตู้ ชาวบ้านเขา มาเอ็ดให้หรือว่ามาเสียให้เขาเจ้า จะพักผ่อนอยู่นี่ทุกคนนี่ นี่ โอ้ทุกคนนี่ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งว่า เข้าให้นี่ใหญ่มาเลยทุกคนนี่เริ่มมันแล้วทุกคนนี่นี่เริ่มมันมานี่ เพียงเอิกเพียงแอลทุกคนนี่นี่ อ๋อนี่นี่นี่โอ้ นี่ อ๋อ นี่ ชาวบ้านเพิ่นก็ซื้อไปบัตรจากเวียดนามหรือว่าบางอันก็ ไปเอาตามภูผาก็คือ ใบตองคอทุกคนนี่ อ๋อทุกคนนี่ นี่ หนูกินทุกคน หนูหรือว่า ตัวลิง เพราะว่า ให้ชาวบ้านเขาใกล้กับตีนภู ยามกลางเว้นหรือตอนเช้ามันจะลงมาทุกคนนะ บอกเลยทุกคน บรรยากาศหรือว่าธรรมชาติเขตนี้นี่ ดินดำน้ำซุ่ม อ่าเหมาะกับ อ่าหรือว่านายพรานที่มักเดินป่าทุกคนหากินแบบตามธรรมชาติบอกเลยโอ้โห บ่าวทองสีก็มักกันแต่ทรงนี้บ่าวทองสีบ่ได้เข้าไปทุกคน ทรงหนึ่งกับบ่าวทองสีได้เคยมาให้ชาวบ้านทุกคน อ่าทรง หนึ่งเดือนผ่านไปทุกคนก็เข้าก็ง่ายมาแล้วทุกคน ก็บ่าวทองสีได้มาอัปเดต คือทุกคนได้เห็นได้เบิ่งหน้าทุกคน นี่ทุกคนเลย มาสลีนี่ก็ พอได้กินพอได้แก้ไขในครอบครัวทุกคนเลย กินเฮากะ เฮา จะบ่ได้ประหยัดข้าวไหนนะทุกคนว่าง่ายๆกัน นะ นี่ ภาษาไทยเรียกว่าข้าวโพด ข้าวโพดนี่ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เออไม่ว่าจะทำขนมหรือว่าทำข้าว เอาทุกคน ตอนนี้กับบ่าวทองสี มาเจอชาวบ้านครับทุกคนเข้าไปสัมภาษณ์เรื่องว่า ชาวบ้านเขาอะ เวลาเขาเอาเข้าหรือเอาน้ำนี่นะเอาเรือมาเนี่ยเขา ลำเลียง อืม โอ้
แกง โอ้
เอามือจะเต็มนี่แล้วเต็มไอ้กระยางนี่แล้วเนาะ
อืม
โอ้ เอามือเพื่อ ต้มเพื่อลุเพื่อเต้ากินนะทุกคนเลย โอ้หลังจากที่เขาเอามักซิลี่แล้วนี่เขาจะได้ตัดทิมนี่เนาะ
อืม
อันอันย้อนเลือดนี่เขาจะตัดทิมนะ
ยานหกเขา
โอ้ย้อนยันหกเขายันเขามีงามเนาะโอ้เอาทุกคนเลยชาวบ้านเพิ่นก็ว่าถ้าเขาเอาสลีมาแล้วแล้วก็เขาตัดทิมอันนั้นกกมันนะนะเพื่อย่านมันงำเข้านะอ่ากับมีแม่นดอกยานอันเขาตายคนกับบ่ตายเพื่อว่าย่านมันงำทุกคนเลยเขาปะกับปะละล่านะนี่ทุกคนนี่ปอโตนี่อันนี้มีแม่นกระยังคนเลยเขาเอิ้นว่าสร้างสร้างเขาอ่องเดือนนี้นะทุกคนถือว่าหลายเติบได้เครื่องกระเป๋าทุกคนสมมติว่าได้เข้านี่เอาเอ็นเลือเอาเมื่อนะ
ห้อง
อ่องบ่
อืม
โอ้อ่องห้ามเซ่ได้นี่เนาะ
อืม
อันรถนี้มาไม่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะเซ
โอ้คันบางครอบครัวก็มีรถนี้เขาจะอองไปปะเซียนพานั้นเนาะแล้วเอารถไถมาเอาเนาะ
อืม
โอ้เอาท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนชาวบ้านเพิ่นว่าถ้าว่าเขาได้เข้านี้อ่าบางครอบครัวก็อองมาฮอดเฮิรนบางครอบครัวก็จะอองไปพระเสมังเหงแล้วเอารถไถมาเอาทุกคนเลยก็จำเป็นนะนะบางคนก็ใส่เห่อเนาะโอ้เอาทุกคนเอาหลังจากที่เฮามาเอามาสลีกับชาวบ้านได้หลายแล้วทุกคนเลยก็เฮาจะสิเดินทางกลับมือเนื่องจากว่าช่วงระยะนี้ฝนตกติดต่อกันหลายมือ
มันน่าขึ้น
และชาวบ้านเขาย่านน้ำขึ้นทุกคนเลยเฮาจะหามือก่อนเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นเฮาจะมือบ่ได้ทุกคนเลยเราจะเปาะเปิดออกก่อนทุกคนเลยถ้าว่าเรามีแกะเปิดออกนี่มันจะนักแต่กาบมันเวลาเรามือไปก็ไม่ได้หลายนะ เอาทุกคน หลังจากที่เฮาได้มักซาลีคู่คนแล้วเฮาสิกลับบ้านบัดนี้ นี่ โอ้ทุกคน เขาเจ้าชินเคยกับสายเซบังเฮงนะเขาเจ้าบริยานนำทุกคนเลย บ่าวต้องสีย่างมานำกันนำนึงบอกเลยโอ้ โอ้โห นี่ทุกคน
โอ้ได้ตะเต้าได้ใส่เลยได้
บอกเลยทุกคนเลย ว่าน้ำลายขนาดเลย คักอะไร เพราะว่าคือว่า ชาวบ้านเท่านี้บ่สามารถเอาโง่ไปเลี้ยงพานั้นได้ทุกคนเลย เนื่องจากว่าน้ำเสขึ้น นะ ว่าต้องสีมากันหนาวทุกคนเลย น้ำเซมังเฮงนี่จะไหลลงไป จอดอยู่เมืองเซโปนแล้วก็ลงไปเซอร์ แม่น้ำคลองทุกคนเลย นี่ทุกคนนี่ ยังอีกส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็ยังกลับมาตำมาตำหลังนะ เฮาห้ามซี่นี่ก็เฮาไปหลายๆคนเพื่อว่า เวลาน้ำแห้งเฮาสามารถจับมือกันหรือว่าซอยกันได้ทุกคนเลยถ้าว่าเฮาไปคนเดียวนี่อาจจะยากเวลาน้ำลาย เอาทุกคนหลังจากที่เบาทองสีไปติดตาม ชาวบ้านชนเผ่าบลู เอ่อห้ามสายเซบังเฮงเพื่อไปเอามักซาลีมาเนี่ยก็ เพื่ออ่า เลี้ยงลูกอ่าเลี้ยงผัวหรือว่ากุมลูกกุมเต้านะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อหลายทุกคนขอกล่าวคำว่าสำบายดีหมดทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่